สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการ Dead Tar Gamer ที วี ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักแคสเกมที่วาดง่ายๆกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมาก แต่ก็จะได้เห็นยังไงอะแบบตัวการ์ตูนของพวกเขากันนะครับ เรามาเริ่มกับคนแรกกันเลยครับผมคนแรกของเราก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ คุณกายครับผม นี่ครับผมวาดเสร็จเมื่อกี้นี้ครับ คุณกายไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ครับ ลูกตานี่ผมเน้นมากครับ โอเคครับ คนที่สองครับผมคนที่สองของเรานั่นก็คือเบลิเฟอร์นั่นเองครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ไปคนต่อไปครับ คนนี้ครับ เป็นใครไปไม่ได้เพื่อนผมครับ ตาเกมเมอร์ เค เอฟ ซี ครับ คือของโปรดของเขา และเป็นใครไปไม่ได้ คนที่สี่ครับ ผมเอง Dead Tar Gamer ขอจบคลิปเพียงแค่นี้